ขา
ขา
ถามหน่อย ถ้า
ถามว่า
น้ำปั่นมีเฟอร์บี้สีชมพูอ่ะ แล้วเฟอร์บี้พูดไม่หยุดเลยอ่ะ น้ำปั่นจะทำยังไง
น้ำปั่นก็จะ ฝากเฟอร์บี้ว่าเฟอร์บี้หยุดได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยนะ
แล้วถ้าเฟอร์บี้ก็ยังไม่หยุดอะคะ
น้ำปั่นก็จะให้เฟอร์บี้นอนหลับ
แล้วถ้าเฟอร์บี้ไม่ยอมนอนหลับเฟอร์บี้อยากคุยอะ
น้ำปั่นก็จะกล่อมเฟอร์บี้
แล้วเฟอร์บี้ก็ยังคุยอยู่นั่นแหละ
เออน้ำปั่นก็จะป้อนป้อนกับข้าวให้กิน
แล้วพอกินเสร็จแล้วถ้าเฟอร์บี้ก็ยังจะคุยอยู่นั่นแหละ
น้ำปั่นก็ให้ตุ๊กตาไปเล่น
ถ้าเฟอร์บี้บอกไม่เล่นเฟอร์บี้อยากคุย
อ้าวก็ ก็นอนไง
เฟอร์บี้บอกว่าเฟอร์บี้ไม่ยอมนอนเหมือนน้ำปั่นอะเฟอร์บี้บอกเฟอร์บี้หลับไม่เป็นเหมือนน้ำปั่นเลย เฟอร์
เดี๋ยว
ถ้าเฟอร์บี้จะคุยทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลยอะ
เอ ต้องให้หนูกล่อมแล้วสักงานเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเฟอร์บี้อยากคุยต่อไม่ยอมหลับยอมนอนนะกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่นอนนะคะ น้ำปั่นจะทำไง
น้ำปั่นก็จะให้ น้ำปั่นก็จะให้ ฟังทีวีอะติ
ถ้าเฟอร์บี้ไม่ยอมฟังทีวีอะเฟอร์บี้อยากจะคุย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 ไม่หยุดเลยอะ
แล้วน้ำปั่นก็จะให้ของเล่นมาเล่นต่อ
เฟอร์บี้บอกว่าเฟอร์รี่เฟอร์บี้ไม่เล่นของเล่นเฟอร์บี้ชอบคุย
เฟอร์บี้ต้องนอน
ถ้าเฟอร์บี้ไม่นอนเฟอร์บี้จะคุยทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
<laughs> ก็ให้โทรศัพท์ไปเล่น
แล้วเฟอร์บี้เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวน้ำปั่นป้อนข้าวเอง
<laughs> เฟอร์บี้บอกว่ากินแล้วเฟอร์บี้ก็ยิ่งพูดเยอะเลย
น้ำปั่นก็จะให้เสื้อนอนไปใส่นอน
เออ ใส่แล้วแต่ว่าเฟอร์บี้ใส่เสื้อนอนแต่เฟอร์บี้นอนคุย
<laughs> ต้องนอนหลับนะเฟอร์บี้
<laughs> เฟอร์บี้ไม่อยากหลับเฟอร์บี้อยากคุยกับน้ำปั่น
ก็มันก็ต้อง ต้องให้เฟอร์บี้ใส่ชุดนอนเหมือนน้ำปั่น
แล้วน้ำปั่นมีหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีอ่ะ
อ่า
ใส่ชุดเบอร์บี้ไปก่อน baby
อ่ะอยู่นิ่งๆสิอ้าวน้ำปั่นฝุ่นมันกระจาย อ่ะไปนอนยังคะ
ไปนอนแล้วค่ะสวัสดี
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเฟอร์บี้ ต้องตอนกลางคืนต้องนอนหลับนะ แต่ตอนเช้าต้องอยู่กับแม่ห้ามพูดโอเค ไหมดูทีวีไปก่อนละกัน